สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องทาสแบบใหม่ โรมบทที่ 7 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราด้วยกันเราจึงขอในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ Day 4 นะครับ ก็คือเหตุฉะนั้นทำไมเราถึงไม่ถูกลงโทษ เพราะว่าเราเป็นทาสแบบใหม่ครับ ให้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ เช่นนั้นแหละพี่น้องทั้งหลายท่านได้ตายจากธรรมบัญญัติทางพระกายของพระคริสต์เพื่อท่านจะได้เป็นของผู้อื่นคือพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงให้ฟื้นขึ้นมาจาก ทรงให้ขึ้นเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เพื่อเราจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตในเนื้อหนังตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเราให้เกิดขึ้นนั้นได้ทำให้อวัยวะของเราก่อผล ซึ่งนำไปสู่ความตาย แต่เดี๋ยวนี้เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติคือได้ตายจากธรรมบัญญัติที่เคยผูกมัดเราไว้ เพื่อจะได้เป็นทาสแบบใหม่ตามพระวิญญาณไม่ใช่แบบเก่าตามอักษรครับ วันนี้ป้าบีกำลังบอกงี้ครับว่าคุณได้ตายจากธรรมบัญญัติไปแล้วสิ่งที่บังคับคุณนะครับ แต่ว่าคุณตายแล้วเนี่ยคุณได้เกิดขึ้นมาเป็นทาสแบบใหม่ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคุณจะไม่ถูกลงโทษเลยเมื่อคุณเองอยู่ในสภาวะของการเป็นทาสแบบใหม่ตามพระวิญญาณครับ ก็คือว่าคุณไม่ต้องบังคับตัวเองให้ดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติ แต่ว่าคุณให้พระเจ้าเป็นคนที่จะชำระคุณช่วยคุณนะครับ เมื่อก่อนคุณอาจจะต้องใช้กฎบัญญัติในการบังคับตัวคุณ แต่ทุกวันนี้ครับ คุณได้ตายจากธรรมบัญญัติที่ผูกมัดคุณแล้วครับ และคุณเป็นทาสแบบใหม่ก็คือว่าคุณมอบชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์ครับ คุณได้อยู่ในพระองค์ พระเจ้าอยู่ในคุณครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องการถูกลงโทษอีกต่อไป เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณเองรู้ว่าพระเจ้าให้คุณทำนำคุณแบบไหน และคุณไปไม่ถึงตรงนั้น คุณขอพระเจ้าช่วยคุณครับ นี่เป็นทาสแบบใหม่ครับ ก็คือว่าทำงานตามสั่งครับ บางทีเมื่อก่อนอาจจะเป็นทาสที่ถูกกดบังคับไว้ครับ แต่ทาสแบบใหม่ จริงๆคำว่าทาสเนี่ยทำให้เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าถ้าคุณไม่เป็นทาสของพระเยซูคริสต์คุณก็เป็นทาสของผีมารซาตานครับ มันเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกเป็นแบบไหน ถ้าเราตัดคำทาสออกไปนะครับ ฟังแล้วมันเหมือนแสลงหู เป็นว่าเราจะเป็นของใคร คุณจะเลือกเป็นของบทบัญญัติ เป็นของสิ่งที่บังคับคุณ เป็นของธรรมเนียมแบบเก่า หรือคุณจะเป็นของพระเยซูคริสต์ คำตอบคือเราเลือกเป็นของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ และนั่นคือเป็นที่มาคำที่พระคัมภีร์ใช้วันนี้ครับว่าคุณจะได้เป็นทาสแบบใหม่ตามพระวิญญาณ และขอพระเจ้าทรงนำคุณสอนคุณผ่านพระวจนะของพระองค์ไม่ใช่เรียนรู้แบบตามตัวอักษรแต่รู้ตามพระวจนะที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่เราได้อัปเกรดมาพระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าเราติดตามพระองค์เราไม่ได้ติดตาม บทบัญญัติหรือพยายามบังคับตัวเราเองให้อยู่ภายใต้บทบัญญัติแต่เมื่อเราพึ่งพระเจ้าพระเจ้าช่วยให้เราทำได้ในหลายสิ่งหลายอย่างและเราเชื่อว่า เพราะพระเยซูคริสต์พระองค์จึงเปลี่ยนเราจากข้างในมาสู่ข้างนอกเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรด อวยพรคุณครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ